เมื่อยายตากผ้านะคะ ก็จะมีเด็กคนนึง น่ะ มานอนเฝ้า นอนเฝ้าเลย ไหนดูซิ เขาคือใครนะ เขาคือใครนะ เขาคือเจแปนครับ เขาคือหลานชายคุณยาย หลานชายคนหล่อของคุณยาย คุณยายอยู่ไหนก็มาด้วย ล้างถ้วยก็มานอนให้กำลังใจ พอซักผ้าตากผ้า ก็มาให้กำลังใจคุณยาย มานอนรอ นอนน้ำรอไปด้วย สบายใจ ชอบมากเลย ชอบอยู่กับยายใช่ไหมพี่แบน ใช่ไหม เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ให้ซ้ำนอนกับคุณยายเหรอ นอนเฝ้าคุณยายเนาะ หลานรักมันอย่างนี้แหละ หลานรัก โอ้ย น่ารักจังเลยวะ ไปก่อข้าวช่วยคุณยายไป บัดนี้ ไป หอย ไม่